ดูดูดู มึนคักไปขี้หลังเขา ซิด ไหนดาว เบิ่งเบิ่ง มึนแห้งนั่งกันน้อยๆนี่ แกล้ง เอื้อยดีดีหุ่นยุงกัดได้เอาอัน ยาทาให้เพิ่น เอาไว้ข้างนอกยุง กัด เลยทายาให้น้องเขา วันนี้ก็อาบน้ำให้แล้ว แกล้ง แกล้ง ตัวเล็กอะไร ดูดู ยุงกัดน้องทามิดอะไรนะมิตาดีนเนาะสีแดงๆทายา แกล้งพี่อีกแล้ว <coughs> พอกันทั้งพี่สองน้อง เอาเอา เอา เอาเข้าไป อ่าอ่ามวยปั้ม อ้วนผอมจอมซน มวยคู่เอก มวยปั้มคู่เอกประจำบ้าน <laughs> ไม่ยอมตัวเล็กไม่ยอม ไม่ยอมแพ้ วันนี้ฝนตกเลยไม่ได้ออกไปวิ่งเล่นนอกบ้าน ก็เลยซนอยู่ในบ้านนี่แหละ <laughs> ตายแล้ว <laughs> ยังอ้วนตายแล้วโดนโดนข่มคอตายแล้ว <laughs> แกล้งแกล้ง เอาเอา <laughs> เปลี่ยนเปลี่ยนกันขึ้นข้างบน <laughs> โอ้ย ทั้งวัน หยอกกันทั้งวันเล่นกันทั้งวัน เปลี่ยนกันขึ้นกันลงอยู่นี่แหละ เดี๋ยวก็เหนื่อย เหนื่อยค่อยนอน เวลาเขาเหนื่อยเขาก็อยู่ต่างคนต่างอยู่ แป๊บเดียว นอนหายเหนื่อยก็หยอกกันเล่นกันอีกหยอกกันอีกทั้งวัน กิจวัตรประจำวัน สองสาว ไม่ยอมไม่ยอมเอาใครจะเข้าหาก่อน ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บ <laughs> เอ้ย ไม่ยอมไม่ยอม ไหน ออกมา นอน โดนดุก็นอน อันนี้ก็ตาม เริ่มอีก ไม่ยอม ยังไม่เหนื่อย โอเคค่ะเพื่อนๆขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมช่องของน้องค่ะ เดี๋ยวเอาความดื้อความซนของน้องๆมาให้ชมใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีจ้ะ Hello หน่อยเร็ว Hello ไม่สนนะ